บอกว่าแกอยู่ตรงตรงลูกบ้านบ้านสาก
ดี โอเคโอเคเดี๋ยวเขาเดินไปนี่นี่
สาก
นี่นี่ ยางก็ไปนำพี่โชดดิ สมัครเครื่องนี้ก่อน เบอร์อะไรวะ
นี่นะคะลูกชิ้นยังไม่ส่งค่ะคุณแม่
อ่า
ถ่ายถ่ายดูด้วยของคุณแม่แนนซี่มา
หนองกาตูนจังหวัดชัยภูมิลูกหลานอาจารย์บรรจงมารับถวายพระพิฆเนศเด้อ
โชดมันจะเหลือเท่าไหร่แล้วบอกแม่เลย
เอายาไปยังไง
ยายนวลลูกชิ้นหนึ่ง ยาก็ทยอยหอมให้เขา
ฮะ
เอายายนวลลูกชิ้นหนึ่งด้วย
อ่าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวนิมนต์หลวงปู่รับผ้ากับช้างครับ
ของยายนวลแม่โอ๋ย
แม่คะเพิ่มเติมให้หนองบัวซิตี้ได้นะคะเพิ่งมา
อ่า
เออหลวงบัว
น้องบัวซิตี้เพิ่งมาลายโจ้สิบแปดมัด
นิมนต์รับผ้ากับช้างครับผม
นี่นะคะหนองบัว
เก้าอันนี้
ออเดอร์
เอาไปถ่ายรูปหลวงปู่รับผ้ากับช้างเร็ว
ฮะ อันนี้ของยายนวล
อ้าวหลวงปู่จะรับผ้ากับช้างมา
ชิ้นเหลือแปด
เดี๋ยวพาไปส่ง
อ้าวครับ
ของยายนวลเอาไปให้ปู่เมาอ่ะ
อ่า
ไปไปทางไหน
อ่าเดี๋ยวช้างจะมามอบถวายถวายผ้าหลวงปู
มาเรารู้จักแม่ภูมิรู้จักไหม
ไป
ทีม่งานปู่เมาไป
อ้าว
ย่าดิ
เอากล้องไปด้วยเดี๋ยวไปถามเขาเอายาลงตรงไหนมาไปไปส่งกันไป
เออ
เลย
เออ
สัญญาณอะไรประกอบ สัญญาณมันไม่มีมันเดินไปไหนไม่ได้น้องไม้อยู่ไหน
อ้าว
น้องเตอะมอมรอกูปะเนนไปทันแซง
อ๋อ
เออพระละ แม่เขาโทรหาหมูข้าวกล่องไหมคะ
ข้าวกล่องวันนี้แม่ครัวไม่ไม่ว่างรับแขกสามร้อยคน
อ่า
ไม่มีค่ะคุณแม่
มีแต่ลูกชิ้น
อ้าว
กับข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดยี่สิบเจ็ดชุด
มอบถวาย
กับข้าวต้มมัดยี่สิบเจ็ดชุดค่ะ
ผ้าไตร หลวงปู่
อันนี้หนองบัวซิตี้เพิ่งมาค่ะ
โอ้เป็นภาพที่งดงามมาก
โดโด
สาธ
พ่อเดี๋ยวตามหาพลายโจ้นะคะพ่อ
ุ สาธุสาธ
น้องใหม่ด้วยเด้อน้อง
ุ
ตามน้องใหม่ด้วยนะคะนู่น
อ่าหลวงปู่จะเปลี่ยนผ้าให้ก่อนเด้อสาธุอนุโมทนา
หนองบัวซิตี้ก็มานะคะนี่โดโดเจ๊พร น้องครีม บุญเหลือ หนู สวัสดีนะคะคุณแม่ยายบัวลอยก็ยังอยู่ค่ะ สัญญาณเน็ตมันไม่ดีมันไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
อ่า
เพิ่มเติมได้นะคะ
สาธุ เดี๋ยวหลวงปู่ขอเวลา เปลี่ยนผ้า
พ่อจ๋า จ๋าโทษเอาไว้ให้หน่อย
อ่า แล้วท่านจะเดินกลับไปที่ประลัมพิธี
รถบนรถก็ได้
เพราะนั้นญาติโยม
เอาย่าให้คุณยายสิบสองมัด
อ่า
อ่าเอาย่าสิบสองมัดให้ยายบัวลอย
ญาติโยม
ย่าสิบสองมัดยายบัวลอย
เตรียมนอนเป็นสะพานให้หลวงปู่ โยมเตรียมนอนเป็นสะพานให้หลวงปู่ ไปที่ประลัมพิธี
น้องใหม่กันเราเอาถ้าชวดวางไว้ไหนไปดูซิ
อ่า นอนยาว
มันแม่นอ้อนหรอบอ
เออ
ขอบพระคุณนะคะคุณแม่น้ำหวาน อายายบอลร้อยสิบสองมัดหอบไปให้หน่อย
ยางพารามั่นคง งามผ้าไหมสาวผู้ไทยสวยสมดังอินองค์เสกสรรปั้น มา
มองแต่เล่มเนาะ
ฮะ ตัวไปให้กันเลยก็ได้
อ่ะ
ได้ยัง
เสร็จแล้ว
ถืออันนี้กันถืออันนี้
เมษาจัดกันเรื่อยมา
ฮัลโหลสวัสดีครับ สิบสองมัดยายบัวลอย
อ้าวเตรียมปัจจัยใส่บาตรหลวงปู่เด้อ
โหกัน
อ่า
มาแล้วบ่
ญาติโยมเตรียม
ถือ
ใครจะนอนให้ท่านเหยียบก็นอนไปให้ท่านเหยียบไปจนถึงปรำพิธีโน่น
ถือไปเลย
อ่าเริ่มจากนี่ไปเลย ผู้หญิงนอนไม่ได้
ไปแล้วครับยายบัวลอย
ผู้หญิงไม่ต้องนอนให้ผู้ชายนอน
คนแว่น้ำหวานขอบคุณครับผม
อ้าวโยมผู้ชายนอนไปเลยทอดเป็นสะพานไปเลย
กำลังไปส่งยายบัวลอยนะครับผม
อ่า ผู้ชายนอนไปนอนไปนอนไปเลยเลยไปนอนไปเลย เอาเร็วเร็วจะได้หายปวดหายเจ็บหายปวดให้ปวดเอวปวด
เดินนะวะ ยายบัวลอยอยู่ไหนเดินนะวะ
อ่า
เดินมา
เออเอาเหยียบไปเลย เอาไปข้างหน้าอีกไปข้างหน้าอีก อ่า ใครจะเป็นสะพานทอดให้หลวงปู่ได้เหยียบไปเอาไป
เดินไปวะ อยู่ตรงไหน
อ่าใครจะใส่บาตรหลวงปู่ใส่ย่ามเลย
แล้วยายบัวลอยอยู่ไหน
ใส่ย่ามหลวงปู่เลย ใครมีปัจจัยใส่ย่ามหลวงปู่เลย
เอา
ผู้หญิงใส่ย่ามหลวงปู่เลย
เออนู่นหวาน
เอาปัจจัยใส่ย่ามเลย
เดินเออ เดิน
เออตั้งแถวรออยู่ตรงสแลมเลย
ต้องให้ยายไปทางโน้นโน่นโน่นมาอยู่อะไรมุมนี้ไม่เอ่ยยายโอ้ย ยาย ชุดสวยกว่าชาวบ้านชาวช่องเลย ยายมาทางนี้ยายแหละแหละเฮ้ย เนาะ
เออเอาใครจะใส่ย่ามหลวงปู่ก็ใส่ย่ามเลยหลวงปู่มีย่าม
โน้นไปตรงโน้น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  ใจแล้วเอายากก่อนไม่งั้นเออไม่งั้นไปยืนตรงนั้นแหละ
ย่ามใส่ให้อย่างดี เออเอานอนให้หลวงปู่เหยียบไปโน่นไปจนถึงโน่นห้ามให้หลวงปู่เหยียบพื้น
นี่ เอาวางไว้นั่นแหละเขาว่า
เออไปโน่นไปโน่นไปโน่นเออไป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 เรื่อย
เออวางไว้วางไว้วางไว้นี่ครับผม
ไปเรื่อยไปเรื่อย
อ่าขอบคุณครับผม
เออ
ไปยืนอยู่นู้นก็ได้ยืน
เออนี่แหละประเพณีอีสานโบราณเราที่หาดูได้ยาก
มั่ว บแมน
หายากจริงๆอ่า
ขอบคุณคุณแม่นะครับคุณแม่น้ำหวานนะครับผม
ออกจากต้นกล้วยแล้วเว้ย
ผ้าไหม ผ้าไหมยายสวยมากครับผม
เออ นั่น
นี่ครับผมมาส่งให้เรียบร้อยนะครับผม
น่าลาบหลวงปู่เฮียแล้ว
คุณยาย
เออ
ยาย ยายจำเสียงได้ไหมนี่ยายนี่
อ่าใครจะใส่บาตรหลวงปู่ใส่เลยนะย่ามเด้อใส่ย่ามหลวงปู่เลย
ยาย
เออ
ช่องนี้เดินได้สบายเลยครับผม
เออ
อ่าช่องหลักสมัครเน็ตแล้วนะครับแม่โอ คุณยาย
เออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สาธุสาธุประคองหลปู่ช่วยกัน
อ่า เออ ยายบอกขออยู่เงียบๆดีกว่าเนาะ
ประคองหลวงปู่ช่วยกันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆไป
<laughs> ยายบอกยายอิ่มแล้วชุดสวย
ไม่ต้องรีบ ค่อยๆไป
ชุดยายนะครับผมนี่ครับผมชุดสวยนะครับ
เออก็เป็นภาพที่หาได้ยากโยม
ยาย ยาย
เออเป็นภาพที่หาได้ยาก
เขียนเองครับผม
เออ
ลูกควานครับลูกควาน
เออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ้าว
คุณยาย
อ่าช่างภาพช่างกล้องใครจะนอนให้หลวงปู่เหยียบก็ไปเลย อ่าไปเรื่อยๆเออ
ห้าสิบห้าโอ้ยเป็นพี่หนูอีก
นั่นแหละ สาธุ เออ
ห้าสิบห้าปี
อ้าวใครจะไปใส่บาตรหลวงปู่ทีนี้ไปได้เลย
ยายห้าสิบห้านะครับผม
เออ
ครับผม ยายนี่แหละเป็นคนที่มีชุดอลังการของเขา ยายบัวลอยครับแม่แนนซี่ นี่ครับผมชุดยายมาวันนี้ครับ ยาย คุณยายมาตั้งแต่ตีห้า <laughs> คุณยายมาตั้งแต่กี่โมงคุณยาย กี่โมงนะ
มาแต่เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
จะกลับบ้านแล้ววันนี้
<laughs> ยายเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับเจ็ดโมงเช้า
ถึงเที่ยงเมื่อวานกลับถึงบ่ายสอง
<laughs>
แต่มันไม่ไกลแต่คุณยายก็เดินช้า
ใช่ ใช่
เมื่อวานกลับเที่ยงไปถึงบ้านบ่ายสอง
เมื่อวานยายเดินกลับบ้านเดินจากที่นี่นะครับตอนเที่ยงแต่ถึงบ้านบ่ายสอง
ยายต้องเคี้ยวหมากระหว่างทางแน่เลย
เก็บเก็บ
อ่ะเก็บแล้วยายแล้วเก็บแล้ว
เก็บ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 ถือไว้เก็บถือไว้ถือไว้ถือไว้คนเก็บถือไว้เก็บ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ขอให้อายุยืนเหมือนยายนี่แหละ
ยายชุดสวยนะครับคุณแม่แนนซี่ เมตตาย่าไว้ให้ยายได้เด้อเอาไว้ยายกินที่บ้านได้เด้อคุณแม่แนนซี่ ยายจ๋านะครับผม เมตตาย่าเอามาให้ยายทานที่บ้านได้นะครับผมเอาไว้ส่งที่บ้านได้นะครับผมตอนนี้ผมก็หลบมาอยู่กับยายนะครับผม ยายยายจะขี่มอไซค์ ทะเบียนอะไรขวทะเบียนอะไรสวัสดีขอบคุณครับพี่แสนดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับยายนะครับผม นี่ดูเครื่องประดับยายนี่ สวัสดีโอสวัสดีครับแม่ปลาครับผมนั่นนั่นนั่น เอาไหมยายเอาครับยายบอกยายเอาไหมยายยายเอายากจากแม่แนนซี่ไหม ครับผม ก็อยู่ใกล้ยายได้นะครับนู้นพ่อควานไปคุยธุระอยู่นะครับผม ปล่อยผมอยู่กับยายยายป้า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 ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอา ไม่เอามานี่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  จับแก้มจับแก้มยายหน่อยได้ครับผมจ้าจับหน่อยนะ เบนมามานี่มา ไม่เอา มานี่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 ยายมา มานี่มามานี่มามานี่มา มานี่มามานี่มามานี่มา
เฮ้ย
<laughs> ยายนิ่งมากเลย ทะเบียนมอไซค์ได้เลยครับผมยายเอา ทะเบียนมอไซค์ที่ยายจับนะครับผม คือคันนี้นะครับผมยายอยู่นี่มอไซค์อยู่นี่ครับผม พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ค่ะแม่พ่อค้าบอกอ่านเมน ยายจ๋ากลัวอะไรยิ้มยิ้มยิ้มมุก มุกจากทะเลอันดานะถ้าเจ็บจับดีๆอะไรไม่อย่างจับแก้มหน่อย เมนบอกอ่านเอาอย่างเดียวเลยจากทะเลทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ครับผมขอบคุณครับยายผมวิ่งขึ้นพอบาทเลยครับยาย <laughs> คุณยายขายลอตเตอรี่ครับผม เคยได้แบบนี้อ๋อ อ่านเมมอยู่ครับแม่แนนซี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหา ไปหาช่องช่องหลักนะครับผม แต่ตอนนี้ก็แอบอยู่กับยายนะครับผมยาย เมตตายาไว้ให้ยายได้เด้อคุณแม่ เอาไว้ให้ยายทานที่บ้านได้นะครับผม ตอนนี้ยายก็ อ่านะครับผม เพิ่มเติมได้นะครับผม คุณแม่แนนซี่มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ มีปัวขายปัวค้างงวดนี้ <laughs> มันจังแมนหมดเนาะครับผม คุณยายทำอะไร
คุณยายไปแล้วนะวันนี้ใส่สวยจัง
ชุดสวยครับชุดผ้าไหมด้วยครับผม
ผ้าไหมด้วยวันเนี้ย
ชุดผ้าไหมด้วย
คุณยายไปแล้วนะบ๊ายบายใส่หมวกด้วย
เอาถ่ายรูป action หน่อยยาย เผื่อยายพาไปต่างประเทศนะครับผมยายจ๋าแม่แมมสวัสดีครับผม เพิ่มเติมยาไว้ให้ยายเข้าไปใกล้ๆเลยลูกเข้าไปใกล้ๆเลยโอเค เข้าไปใกล้ แม่หวานบอกยืมชุดยายหน่อย
ยายดังขอลายเส้นหน่อยยาย
แต่ที่แน่ๆหนูไม่ได้แน่ๆเพราะบ่มีผัว แม่หวานสวัสดีครับอ่ะยายเก็บหน่อยยาย เก็บหน่อยยายเก็บหน่อย เก็บหน่อยยายเก็บหน่อย เก็บ <laughs> เก็บแล้ววางไว้ครับผม
ขอจับแก้มได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้เข้าไปจับเลยครับผมเข้าไปเลยครับผมเข้าไปเข้าเข้าไปเลย จับได้เลยครับจับได้เลยครับ
คนดังนะเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขายทันโลกก่อนได้ไหมเพื่อได้ได้ เลขเพื่อนบ้าน โอ้โหคุณแม่แนนซี่เฮ็ดบาปคอยแต่นอ ยายไม่รับเงินสด <laughs> คุณยายรับครับผมออกเออครับผม จับได้ครับเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆจับง่ายๆครับผม ครับ คุณยายไม่ได้อ่าน ไม่เอา คิว อาร์โค้ดมา
งงอ่ะ
คุณมาจุดงานเยอะนะยายอ๋ออีเวนต์ทุกวันครับผม ช่วงนี้คุณยายอีเวนต์นะครับผม เมื่อวานก็เดินจากเที่ยงนะครับผมถึงบ้านบ่ายสองนะครับสองชั่วโมง bye bye ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็แอบอยู่กับยายนะครับผม นู่น ทางบวงสรวงบวงสรวงก็อยู่ทางโน้นนะครับผม เราก็มาแอบอยู่กับยายนะครับ เพิ่มเติมยาไว้ให้ยายได้นะครับผม เพิ่มเติมให้ยายได้นะครับผม สวัสดีครับพี่แสนดี สวัสดีครับผม ควานจำเป็น <laughs> จำเป็นทุกงานครับแม่แนนซี่ <laughs> ไป เจ๊ เจ๊ไปออกไปก่อน ชุดเลิศยายครับผม คุณยายชุดสวยนะครับผม เพิ่มเติมหญ้าไว้ให้ยายได้นะครับผม หรือคุณแม่จะไปดูอะไรได้หมดนะครับ จำเป็นไหมที่ต้องให้ทัลโลยืนยาเฝ้ายา <laughs> คุณยาย ตอนนี้มาแอบอยู่กับคุณยายครับผม แอบมาอยู่กับคุณยายนะครับผม เดี๋ยวก็จะไปรวมแล้วครับผม คุณแม่อยากให้ผมไปไหนบอกได้เด้อคุณแม่ ไปไปไป แล้วจะกลับตอนไหนนี่
ครับเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวจะกลับแล้ว
ครับ
อ๋อ
ว่าจะถึงสิบโมง สิบเอ็ดโมงไปเอาหญ้าอีก
อ๋อย่าอีก
หญ้า
อืม
เหนื่อยกว่ามันจะมานั่ง
เดี๋ยวยายก็จะกลับแล้วครับแม่แนนซี่เมตตาย่าเอาส่งที่บ้านได้เด้อคุณแม่ส่งให้ยายได้นะครับผม ครับผมเดินกลับดีๆนะยาย
พักผ่อนหน่อยมันเหนื่อย
ไปพักผ่อนก่อนยายอิ่มแล้วนะครับผมจะเดินกลับได้ไหมเนี่ยยายเนี่ย
อิ่มแล้ว มาแต่เจ็ดโมงเช้า เดี๋ยวจะไปไปเซ็นชื่ออีก
เออ
ไปไปรายงานตัวนะอยู่นั่นไปเซ็นชื่อ
อยากให้คุณตะโลอยู่นิ่งๆอ่ะ ไปแล้วครับคุณยายเดินทางกลับบ้านประมาณสองชั่วโมงนะครับผม เมื่อวานก็ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองถึงบ้านนะครับ โอ้ยจะถึงตอนไหนเนาะ คนตายายมีออร่ายายเดินทางปลอดภัยนะคะเมตตายาไว้ให้ยายได้เด้อ นะครับผมไปแล้วนะครับผมไปแยกกับคุณยายตรงนี้แหละ